ส่งเสียงมา สวยสง่าฮัลโหล
สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะคะ
เย้เป็นยังไงครับบ้างครับเดียน่าคือนี่คืองานใหญ่เลย
งานใหญ่มากค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะวันนี้
อืม อ๋อฮะเนอะได้เดินรอบๆไปแล้วหรือยังฮะ
ใช่ค่ะเห็นโอ้โหตั้งแต่ตรงนู้นจนถึงตรงนี้คือยาวมากๆเลยค่ะใหญ่จริงๆค่ะก็อย่างอื่นก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณทาง
อ๋อฮะ
Shiseido Group นะคะแล้วก็ Clé de Peau Beauté นะคะที่เชิญให้เดียมาร่วมงานในวันนี้นะคะก็ตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะวันนี้ถือว่าเป็นการรวบรวมสุดยอดแบรนด์ความงามที่อยู่ในเครือแบบยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ
อืม
แล้วก็แต่ละแบรนด์ก็จะมีนวัตกรรมความงามที่แบบเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ
ครับผมใช่แล้ว
อย่างเดียนะคะก็เป็นตัวแทนของ Clé de Peau Beauté นะคะก็จะรู้มาตลอดว่าเขาเน้นในเรื่องของการบำรุงที่ล้ำลึกแล้วก็ยั่งยืนค่ะซึ่งแบบค่อนข้างใกล้เคียงกับการดูแลผิวของเรามากๆค่ะ
อืม นี่ไง นี่ไงยังไม่ถามอะไรเลยอินแล้วความอินก็คือแบบเล่ามาเลยนะฮะเยี่ยมมากเพราะว่าแน่นอนสิ่งที่ต้องถามขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเจอทุกครั้งอันนี้พูดจริงนะเดียน่าเจอทุกครั้ง you shine มากอะแบบ radiant มีความแบบผิวกระจ่างใสดูสดใสมากทุกครั้งที่เจออะอยากให้เชื่อว่าทุกคนก็มีคำถามเดียวกันอยากให้แชร์เลยเนอะว่าแบบเคล็ดลับอยู่ตรงไหนฮะ
ค่ะ ค่ะ เคล็ดลับใช่ไหมคะจริงๆเดียรู้สึกว่าความสวยมันไม่ได้เป็นแค่ makeup นะคะมันไม่ใช่ภายนอกแต่ว่าเหมือนเราต้องดูแลจากข้างในของเราค่ะให้ผิวเราแข็งแรงจริงๆก่อนซึ่งการเลือกสกินแคร์ที่เหมาะกับเราก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ
อืม อืม อืม
อย่างของเดียเลยเดียก็จะเลือกใช้เลอเซรั่มนะคะที่ใช้จริงๆมา3ปีแล้วค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าเดียรู้สึกว่าเขาไม่ใช่แค่เซรั่มธรรมดาแต่เขาเป็นนวัตกรรมความงามที่แบบทำให้ผิวของเราเปล่งปลั่งขึ้นปลุกผิวของเราให้พร้อมรับการบำรุงด้วยอะค่ะ
อืม อืม อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นตัวแรกเลยถูกไหม
เป็นตัวแรกเลยใช่เป็นขั้นตอนแรกค่ะแล้วก็นอกจากสกินแคร์ก็ยังคิดว่าน่าจะคล้ายๆทุกคนนะคะในเรื่องของการดูแลตัวเองการพักผ่อนการดื่มน้ำค่ะก็ค่อนข้าง
ขั้นตอนแรก อืม อืม อืม
basic มากๆแต่ว่าสิ่งที่พิเศษก็คือเรื่องของสกินแคร์เนี่ยแหละค่ะที่ต้องเลือกให้ดีแล้วก็ตอบโจทย์เรามาก
เนอะ จริงจริงเนอะก่อนที่จะไปแบบสกินแคร์พูดถูกเลย basic อะต้องเอาแบบ foundation ให้ได้อะ
ๆใช่ค่ะ
เนอะผิวเราก็ต้องแบบว่าพร้อมที่จะรับใช่ไหมฮะทั้งเรื่องของการพักผ่อนเรื่องของการดื่มน้ำเมื่อกี้ที่บอกออกกำลังกายเราก็ออกเป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่ถ้า ถูกค่ะ ใช่ค่ะเดียคิดว่าถ้าผิวของเราแข็งแรงแล้วเนี่ยไม่ว่าจะใช้สกินแคร์ตัวไหนต่อหรือว่า makeup เนี่ยก็จะทำให้เราเห็นผลได้ดียิ่งกว่าเดิมอะค่ะ
อืม เยี่ยมมากเยี่ยมมากงั้นฝากแนะนำเลยครับเพราะว่าแน่นอนสำหรับคนแรกที่มาในวันนี้ก็ represent กับ Clé de Peau Beauté เลยอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ
อ่าฮะแนะนำแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาหน่อยฮะ
ค่ะก็ ถ้าให้แนะนำ item ที่ทุกคนควรจะต้องลองหรือว่าควรจะช็อปในวันนี้นะคะแน่นอนเดียต้องขอป้ายยาเลอเซรั่มค่ะ
อืม ก็เมื่อกี้ที่บอกไป
ใช่เพราะว่าเดียเป็นผู้ใช้จริงมานานแล้วกว่า3 ปีค่ะเดียก็รู้สึกว่าเขาตอบโจทย์ในเรื่องผิวของเราจริงๆแล้วก็เห็นในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงกับผิวเราจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ผิวเราแข็งแรงจากภายในด้วยค่ะก็อยากจะแนะนำแล้วก็เชิญชวนนะคะเดียรู้สึกว่าเลอเซรั่มเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยที่เดียมอบให้กับผิวของตัวเดียเองค่ะ
อืม อืม
ก็อยากจะชวนให้ลองกันนะคะแล้วก็เปิดใจค่ะ
เยี่ยมมากเปิดใจแล้วจะหลงรักเลยนะฮะกับผิวของตัวเองใช่ไหมเป็นการ บอกรักให้กับตัวเอง
ใช่ค่ะ
มอบผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับตัวเอง
ใช่ค่ะ
มาหาคำตอบกันได้เพิ่มเติมตรงนี้เลยนะฮะ กับ Clé de Peau Beauté นะฮะ แล้วตอนนี้กับ Clé de Peau Beauté Brand Influencer นะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับเดียน่าฟลิปเปอร์ขอบคุณมากครับ โทษที ลืมให้ฝากผลงาน มีอะไรอยากจะฝากเชิญชวนไหม หรือว่าติดตามช่องทางของเรา
ได้ค่ะถ้างั้นขออนุญาตฝากละครได้ไหมคะ
อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ได้ค่ะขอฝากละครนะคะชื่อเรื่องผาแดงนางไอ่นะคะทางช่องวันนะคะ
อืม
น่าจะ on air ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะตอนนี้ก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ
โอเค
แล้วก็ฝาก Clé de Peau Beauté และแบรนด์ทุกแบรนด์ที่อยู่ในเครือชิเซโดกรุ๊ปด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก อื ม
ค่ะขอบคุณค่ะ
แบรนด์อินฟลูเอนเซอร์ต่อเนื่องนะฮะ ต่อไปเลยนะฮะเดียน่าฟลิปเปอร์ครับ ขอบคุณนะครับ thank you ครับ นี่แหละติดตามกันได้นะฮะ กับละครของเธอครับ เนอะ